สวัสดีค่ะ ครูสิตาปาฏิหาริย์แห่งชีวิตมาแล้วค่ะ เย้ หากไม่รัก ก็ไม่บอก วันที่ 23 แล้วจ้าไม่รักจริงไม่มานะคะครูสิตามาแล้วจ้า
ได้แต่คิดว่าคนกันเอง ไม่มีทางที่จะข่มเหงจิตใจ
จะไม่รัก จะไม่บอกสวัสดีนะคะนินจาโลกสวัสดีนะคะโค้ชกิมสวัสดีมาดามกิฟนะคะสวัสดีคุณนริศรานะคุณนิสราคุณนฤทรนะคะคุณจุ๊บแจง
ล็อกกันน่าดู
จะลมทลายพลิกล็อกกันมากมายแบบเทกระเป๋าพลิกล็อกกันอย่างนี้ฉันเสีย อ่ะ จะให้ฉันนั้นเอาคืนที่ใครมาเอาคืนที่นี่ค่ะสวัสดีคุณสาคุณสุภาพรคุณนกเกษดีคุณนกทุกนกเลยคุณ การชยาคุณการจดาสวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีหนูกุ้งนะคะหนูกบหนูไก่นะคะหนูนกหนูปูหนูปลาสวัสดีคุณมีนาเมษาพฤษภามิถุนานะคะสวัสดีคุณสายทองคุณสายเพชรนะคะสวัสดีคุณตุ๊กค่ะคุณ อานิจังเหรอ อ่านผิดไหมเนี่ยคุณทวีธรคุณเจมมี่สวัสดีคุณพัฒค่ะ สวัสดีคุณกนิตาใช่ไหมกูอ่านผิดไหมนะ จะให้ฉันนั้นเอาคืนที่ใคร บอกตรงๆว่าเพิ่งมาถึงเสม็ดนั่งทานข้าวไปหนึ่งจานใหญ่ๆนะคะแล้วก็นึกถึงพวกเราเลยสวัสดีคุณเก๋ทุกเก๋นะคะตอนนี้เราอยู่กับครูสิตานะคะปาฏิหาริย์แห่งชีวิตนะคะผู้ที่พลิกชีวิตผู้คนมานับแสนแสนคนไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนต่างประเทศไม่ว่าใครก็ตามที่ฟังครูสิตาออกรอดทุกคนค่ะ วันนี้อุ้ยตาเถนตาเถน วันนี้นะคะมารู้กัน3สิ่งนะ3สิ่งที่คุณจะต้องรู้ในวันนี้นะคะรวยรอดรุ่งแน่นอนนะในยุคนี้นะขออนุญาตสักครู่หนึ่ง สวัสดีคุณสมหญิงคุณสมชายคุณสมหมายคุณสมปองสวัสดีค่ะ พลิกล็อกกันน่าดู ถล่มทลายพลิกล็อกกันมากมายแบบเทกระเป๋าพลิกล็อกกันอย่างเนี้ยเธอได้เต็มเต็มเป่าเลย เพราะมารู้จักคุณสิตาก่อนได้ทุกคนค่ะสวัสดีคุณชมพู่มะละกอกล้วยส้ม แอปเปิล พลิกล็อกกันมากมายแบบเทกระเป๋าพลิกล็อกกันอย่างเงี้ยฉันสิไม่มีใครเสียค่ะรู้จักครูสิตามีแต่ได้นะสวัสดีครูยางคุณโชติกาโค้ชแปมด้วยสวัสดีครูบิวกมลเนตรค่ะเสียงชัดไหมคะสวัสดีมาดามป๊อปด้วยอ่ะสวัสดีค่ะรวบตึงนะคะลูกศิษย์จากต่างประเทศทุกคนนะคะทั่วโลกเลยอเมริกาเยอรมันนอร์เวย์ทวีปอเมริกาทวีปออสเตรเลียประเทศจีนนะคะกัมพูชาทุกคนเลยนะคะทั่วโลกเลย สักครู่เดียว ขออีกเพลงหนึ่งวันนี้เวลารู้จักครูสิตานะลูกสิ่งหนึ่งที่หนูจะต้องมีคือความร่าเริงเบิกบานพอเจอครูปุ๊บ หน้ามันต้องแบบ automatic อ่ะ เปิดสวิตช์ค่ะ อยากรวยพลิกชีวิตเปลี่ยนแค่เนี้ยทำได้ปะ เปลี่ยนแล้วทำงานที่รวยได้เดี๋ยววันนี้ค่ะ3รู้นี้ปังแน่นอน เฮ้ ไม่ได้แจกเงิน ไม่ได้มาแจกเงินไม่ได้มาแจกทองค่ะสอนรวยสอนรอดสอนรุ่งค่ะครู ดาวรุ่งแห่งจักรวาลค่ะ วันที่ 23 แล้วนะคะเราเดินทางกันมานะคะกับ 90 วันโขกจิตปรับใจสร้างผลลัพธ์ใหม่กับครูสิตาสวัสดีโค้ชศิวานะคะบอสครูนับตังครูพินด้วยสวัสดีทุกคนนะคะชาวโลกค่ะวันนี้วันที่ 23 แล้วในการโขกจิตปรับใจสร้างผลลัพธ์ใหม่หลายคนได้ผลลัพธ์แล้วพิมพ์รัวนิดนึงว่าได้ผลลัพธ์อะไรคะ
โอ้ยคิดยิ่งกว่า
ผู้หญิงที่ติดลบ10 ล้านเหลือเงินติดตัว20 บาทค่ะเจอกฎจักรวาลค่ะมาเบิกบานในอารมณ์มันพยากาศทำอะไรก็ค้าก็ขึ้นทำอะไรก็จับเป็นเงินเป็นทองอยากรู้รอสักครู่เดียวรีบออกไปก่อน ไอ้คิดถึงจังเลยไม่เจอเธอมาตั้งนาน ไม่เจอตั้งนานนะ24 ชั่วโมง เรารู้หลายคนกำลังเดินทาง อ่ะแต่เราไลฟ์ไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวเราจะพักผ่อนแล้ว เฮ้ย เบิกบานมา ช่วงเนี้ยแพงสุดในกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะช่วงที่เคลียร์อารมณ์เนี่ยโอ้ขอโทษค่ะลูกในช่วงที่เคลียร์อารมณ์เนี่ยนะคะมันแพงที่สุดแล้วในกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดหลายคนพลาดช่วงเนี้ยเดี๋ยวรอครูสอนเนื้อหาก่อนค่อยมาเรียนให้ตายก็ไม่รวยเรียนให้ตายก็ไม่รุ่ง ก็ถวายเทียนใหญ่ไปนะคะกับอาจารย์ปู่นะคะที่ภาคเหนือนะคะแล้วก็ ซื้อบ้านให้แม่นะคะก็เป็นบุญใหญ่สำหรับครูสิตาแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นบุญมหาบุญใหญ่มากๆเลยใน การที่ครูได้ทำคอร์สนะคะ90วันคงจิตปรับใจสร้างผลลัพธ์ใหม่กับครูสิตานะคะเรียกว่าเป็นบุญมหาบุญในการช่วยมวลมนุษยชาติทุกคนนะคะวันนี้การช่วยที่ดีนะคะคือการช่วยทำให้ใครก็ตามนะคะตื่นรู้นะให้ปัญญาคนนะคะมีชีวิตที่ดีแน่นอนอ่ะสักครู่เดียวเดี๋ยวขออนุญาต สักครู่นะลูกนะสักครู่นะคะตัวหนังสือบังหน้าครูไหมคะ โอเคสักครู่นะคะนักเรียน โอเค โอเคเสียงชัดจัดเต็มโอเควันนี้นะคะครูมาให้เรานะคะกับ3รู้ที่ทำให้เรารุ่งรวยรอดแน่นอนนะคะในยุคนี้นะคะหลายคนเมื่อกี้เห็นที่ครูแชร์ไว้ที่หน้าเพจหรือเปล่านะคะวันนี้นะคะหลายคนนะคะพลาดโอกาสมากๆเลยนะคะที่ไม่ได้อ่านข้อมูลดีๆที่ครูเอามาแบ่งปันค่ะวันนี้โลกมันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วค่ะตัวเราเองก็เปลี่ยนแปลงเหมือนกันมันเป็นยุคที่คนสามารถรวยรวดเร็วมากนะคะแต่ว่าประเทศไทยค่ะเนื่องจากเป็นประเทศกำลังพัฒนาก็เลยอาจจะล่าช้ากว่าคนอื่นไป929ค่ะแต่ครูสิตาก้าวเร็วกว่าคนอื่นนะคะ เมื่อรู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดกฎวิทยาศาสตร์ที่ใครก็ตามที่ได้เรียนรู้และพลิกชีวิตสำหรับใครเป็นคนใหม่อยากจะเปลี่ยนชีวิตกับครูสิตาอยากจะรวยจะรอดมองหน้าก่อนผู้หญิงคนนี้นะคะเหลือเงินติดตัว20 บาท2ปีก่อนนะคะ2ปีก่อนนะคะที่บ้านจนโคตรจนแต่เล็กยันโตกางเกงในไม่มีจะใส่น้ำปลาไม่มีจะกินนะคะเช่าบ้านมาโอ้โห ย้ายบ้าน20 30แห่งดีกว่าสาบานตรงนี้ก่อนว่าถ้าครูนะคะไม่เหลือเงินติดตัว20 บาทจริงๆตั้งแต่เล็กจนโตไม่เคยเช่าบ้านอยู่จริงๆนะ2ปีที่แล้วก็โกหกว่ามึงเช่าบ้านอยู่ขอให้ครูฟ้าผ่าตายเลยครูก็ไม่ใช่ญาติเราเราก็ไม่ใช่ญาติครูนะคะมีใครบนโลกนี้ที่สาบานให้คุณบ้างคะว่าเขาเนี่ยพร้อมตายถ้าเขาพูดโกหก ถ้าไม่มีตั้งใจฟังนะคะผู้หญิงคนนี้ติดลบ10 ล้านเหลือเงินติดตัว20 บาทค่ะอยู่ห้องเช่านะ DJC Apartment เทพารักษ์ค่ะ2ปีก่อนรู้จักกฎจักรวาลมีชีวิตที่เกือบจะฆ่าตัวตายแล้วทั้งครอบครัวค่ะ รู้ว่าเทรนด์ของโลกจะมาในเรื่องของ IT รู้ว่าเทรนด์ของโลกจะเทรนด์ของโลกนะคะจะมาในเรื่องของ โลกโซเชียลแต่ว่าเราพยายามแล้วอ่ะเราพยายามแล้วเราทำแล้วแต่มันไม่รุ่งมันไม่รอดเพราะเราไม่รู้ทางลัดระดับโลกที่คนระดับโลกรู้กันอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ทีฮาร์ฟเอเคอร์โทนี่โรบินอับราฮัมฮิกส์ สองพี่น้องตระกูลหลายคนทั้งโลกที่เป็นผู้ประสบความสำเร็จระดับโลกทุกคนรู้แต่ไม่ใช่เรา โอเคปะเพราะครูได้เจอกฎวิทยาศาสตร์นี้นะครูสอนเราแบบง่ายครูไม่เอาแบบที่เขาบอกมาสอนนะครูเอาหลายๆคนมาย้ำๆๆๆๆรวมกันแล้วครูบอกเราเลยค่ะว่าทฤษฎีนี้นะคะผ่านการทำงานโดยใช้กฎวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่ากฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเป็นกฎผู้จัดการของกฎจักรวาลค่ะกฎจักรวาลกฎแห่งกรรมก็เป็นหนึ่งในกฎแห่งจักรวาลเหมือนกันนะคะวันนี้การทำงานของเขาทำงานด้วยประจุไฟฟ้าในตัวเราการทำงานในการเปลี่ยนแปลงชีวิตเราเกิดจากประจุไฟฟ้าในตัวเราถ้าวันนี้ในตัวเราคิดลบเราก็จะถักทอเหมือนร่างแหที่ดึงดูดแต่เรื่องราวลบๆเข้ามาถ้าวันนี้อยู่ที่อารมณ์เรานะถ้าวันนี้อารมณ์เราเป็นบวกในร่างกายเราประจุไฟฟ้าเรามีแต่บวกด้านบวกเยอะๆเราจะดึงดูดเรื่องราวบวกๆเข้ามาง่ายแค่นี้เองค่ะการเปลี่ยนแปลงชีวิตแปลว่าทั้งชีวิตที่คนบอกว่าชีวิตมันเปลี่ยนแปลงยากเพราะเขาสะสมแต่เรื่องราวลบๆคนที่เปลี่ยนแปลงชีวิตง่ายเพราะเขาบอกว่าชีวิตเขาเปลี่ยนแปลงง่ายและชีวิตเขามีความสุขเหลือเกินนั่นเป็นเพราะว่าเขาในร่างกายเขาหรือเขารับข้อมูลเชิงบวกเขาไม่ได้รับข้อมูลเชิงลบครูได้พบว่าคนที่จนแล้วจนอยู่อย่างนั้นค่ะรับข้อมูลเชิงลบมาทั้งชีวิตโดยเฉพาะครูสิตาค่ะอดีตครูสิตาเนี่ยรับข้อมูลเชิงลบตลอดเวลาแถมเป็นประธานชมรมปากหมาแห่งชาติด้วยขี้นินทาแห่งจักรวาลเวลาใครเขารวยหน่อยก็เบะหน้าเบะปากนี่รวยไม่พอยังโง่อีกเนาะขับรถ2ประตูทุกวันนี้กูมีทุกอย่างแบบที่บอกด่าเขาไว้หมดนั่นแหละนะคะเมื่อเข้าใจกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดครู ไม่ใช่ด่าคนอื่นแล้วครูได้ดีค่ะครูเลิกทุกอย่างค่ะและครูขอโทษในสิ่งที่ครูพูดค่ะและครูมาเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกครูค่ะเมื่อครูเริ่มเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกครูค่ะประจุไฟฟ้าด้านบวกมันเริ่มเปลี่ยนแปลงขึ้นเพียงวันเดียวเท่านั้นที่ครูใช้กฎวิทยาศาสตร์นี้ผ่านอารมณ์ความรู้สึกด้านบวกของครูล่าเริงเบิกบานครูยิ้มอ่อนคงจะไม่ทันกฎวิทยาศาสตร์นี้เขาบอกว่าคิดให้น้อยสนุกให้มากเพิ่มประจุบวกในตัวเองให้มากครูไม่ใช่แค่ยิ้มแต่ครูหัวเราะทั้งที่เจ้าหนี้ทวงหนี้ทั้งที่คนขู่ฆ่าข่มขืนทั้งที่เราไม่ได้เหลือเงินแล้วนะคะเหลือเงินติดตัว20 บาทอีกวันหนึ่งกู้เงินเข้ามา 7,000 ค่ะไปซื้อเครื่องสำอางมาประมูลวันแรกกำไรหลักหมื่นเลยจากการใช้กฎวิทยาศาสตร์นี้ปัจจุบันใช้กฎนี้มา2 ปีค่ะต้องบอกว่า3 เดือนปลดหนี้10 ล้าน5 เดือนซื้อบ้านเงินสด7 เดือนนำพาธุรกิจสู่100 ล้านอย่างง่ายๆสบายๆใครเป็นคนใหม่อยากเปลี่ยนชีวิตไปดูคลิปมหากาพย์21 วันของครูสิตาค่ะดูวันละ1คลิปและก็ดูตรงนี้ด้วยนะคะ6จิตปรับใจถ้าคุณต้องการเปลี่ยนชีวิตเร็วไม่ใช่ดูอย่างเดียวดูแล้วต้องทำด้วยพลิกชีวิตทุกคน1,000,000%ครูสอนฟรี3 เดือนครูปลดหนี้10 ล้าน5 เดือนครูซื้อบ้านเงินสด6 เดือนครูซื้อบ้านหลังที่2พร้อมรถเบนซ์นะคะ7 เดือนครูนำพาธุรกิจสู่100 ล้านทั้งหมดที่พูดเป็นเรื่องจริงถ้าไม่เชื่อแล้วแต่คุณชีวิตคุณไม่ใช่ชีวิตครูนี่คือเรื่องราวของผู้หญิงที่มานั่งบอกคุณอยู่ตรงนี้ค่ะครูไม่จำเป็นที่จะต้องสาบานให้ตัวเองตายเพื่อใครก็ไม่รู้ที่ไม่รู้จักกันค่ะแต่วันนี้สิ่งที่อยากบอกค่ะไม่อยากรอดคนเดียวในฐานะที่เป็นคนไทยคนหนึ่งในฐานะที่เกิดมาเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่เจอทางลัดอ่ะก็แค่อยากบอกมึงจะเชื่อไม่เชื่อก็เรื่องของมึงนึกออกไหมเอ้ากูไปเจอสมบัติมามึงไปไหมถ้ำนั้นมึงบอกไม่ไปหรอกสมบัติหาแล้วมึงไม่จริงหรอก มโน เข้าไปได้ตายหาแล้วแต่มึงนะก็แค่บอกให้คิดดีพูดดีทำดีถ้าคิดว่าทำแล้วยากตายหาไปเลยก็แล้วแต่เอาที่เบิกบานใจนะวันนี้3รู้สิ่งนี้ที่ทำให้คุณรวยรอดรุ่งเรืองแน่นอนนอกจากการที่คุณต้องปรับเปลี่ยนอารมณ์ให้บวกแล้วสิ่งที่คุณจะต้องรู้ในยุคนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นภายในสิ้นปีนี้คือยุคนี้เป็นยุคของคนที่จะเป็นเจ้านายตัวเองค่ะ ยุคนี้จะเป็นยุคของคนที่จะเป็นเจ้านายตัวเองค่ะหมดยุคลูกน้องค่ะประเทศไทยตอนนี้นะคะมีคนตกงานทั้งหมด 600,000 คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ใช่แค่ประเทศไทยค่ะทั้งโลก เพราะเทรนของโลกที่เปลี่ยนไปเพราะเทรนของโลกที่เปลี่ยนไปตอนนี้นะคะในตอนที่ยุค 2G มาค่ะทำให้โทรเลขเลิกใช้ไปเลยในตอนที่ยุค 3G มานะคะเรียกว่าโอ้โห ธุรกิจต่างๆนะคะที่เคยมีเนี่ยนะ มันร่วงหล่นลงไม่ว่าจะเป็นนะคะพวก ธุรกรรมต่างๆทางการเงินพนักงานถูกปลดออกนะคะคือมากมายจริงๆนะคะในตอนนี้นะคะสำหรับใครที่โอ้โห ไม่รู้เรื่องเลยต้องบอกว่านะคะตอน 3G มาอีเมลเนี่ย เราใช้อีเมลกันให้จงครึ่มเลยมาแทน จดหมายหากันไม่มีละเป็นอีเมลแทนจริงป่ะในยุคของ 4G ค่ะ e-book มาใครที่ทำธุรกิจสิ่งพิมพ์อยู่ตกทุกคน เพราะคุณไม่รู้เทรนของโลกไงเพราะเราเอาเวลาไปนั่งไม่รู้เรื่องอ่ะกูไม่ดูกูไม่ดูกูดูหนังน้ำเน่าดูข่าวลบๆกูไม่ดูกูไม่บวกกูไม่บวกในขณะที่มันมีคนรวยทุกยุคค่ะยุค 3G ค่ะเป็นยุคที่คนมาใช้อีเมลแทนโทรศัพท์บ้านโทรศัพท์บ้านจบไปไม่ได้ใช้โทรศัพท์บ้านแล้วพังไปแล้วนะคะเลิกใช้ 4G ค่ะเป็นยุคที่ e-book มาสื่อสิ่งพิมพ์มาใครทำสื่อสิ่งพิมพ์ตกทุกคนนะคะและนะคะ e-commerce คุณเห็นไหม โอ้โหต้องบอกว่าการ e-commerce การซื้อขายบนโลกออนไลน์คุณเห็นไหมคะส่งผลให้ Walmart นะคะร้านค้า ห้างสรรพสินค้ารายใหญ่ของ ครูจำชื่อไม่ได้นะของอเมริกาใช่ไหม Walmart ครูจำไม่ได้นะคะเป็นห้างสรรพสินค้ารายใหญ่ของโลกอ่ะไว้ง่ายคือต้องปิดตัวลง e-commerce คือซื้อขายผ่านโลกออนไลน์นั่นในยุค 4G ก็คือยุคนี้นี่แหละนะคะแล้วก็ e-banking ต่างๆทำให้พนักงานหรือ หรือธนาคารทั้งประเทศเลยทั้งโลกเลยนะคะลดอัตราแล้วก็ปิดธนาคารลงไป 50% จริงหรือไม่จริงถามเราเองนักเศรษฐศาสตร์ของโลกเขารู้ แต่เราไม่รู้เราก็เป็นตาสีตาสาตาหมาตาไก่อ้าวกูตกงานแล้วทำไงดีกูไม่รู้เรื่องเลยเฮ้ยมันต้องรู้แล้วยุคนี้มันเป็นยุคกำลังนะคะสิ้นปีนี้จะเข้าสู่ 5G แล้วนะคะไม่ใช่ยุค 4G แล้วนะคะหลายคนยังงงๆอยู่งงไม่ต้องงงค่ะคุณคนไทยได้รับผลกระทบเรียบร้อยแล้วตกงาน 600,000 คนเป็นที่เรียบร้อยไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรก็ตามตอนนี้เตรียมตกงานไม่ต้องแปลกใจค่ะและคุณโชคดีมากต้องกราบขอบพระคุณงานค่ะที่จะทำให้คุณมาเป็นเจ้านายตัวเองยุคนี้ที่จะเกิดขึ้นในสิ้นปีนี้ปี 2020 ค่ะคือยุคของคนที่เป็นเจ้านายตัวเองทำไมคะเพราะเขาตกงานกันหมด แต่คนที่ไม่รู้เท่าทันก็ยังทำงานแล้วรอตกงานแล้วไปเริ่มต้นใหม่ค่ะแต่ถ้าคนรู้เท่าทันเขาจะเริ่มตั้งแต่ตอนนี้เลยธุรกิจที่จะทำให้ 5G มาแรงมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจที่โอ้โห เป็นครูเป็นโค้ชค้าขายออนไลน์อีคอมเมิร์ซอินเทอร์เน็ตต่างๆพวกเรียนรู้ผ่านอินเทอร์เน็ตเนี่ยเหมือนที่ครูเป็นอยู่รวมถึง โลจิสติกนะคะการขนส่งต่างๆก็จะใช้เป็นหุ่นยนต์แทนคน คนจะถูกลดอัตราการว่าจ้างเยอะมากค่ะสิ่งที่คุณจะต้องเตรียมตัว ตอนนี้นะคะมันเป็นยุคของคนที่ฟรีแลนซ์เก่งๆค่ะคุณทำ เป็นเจ้านายตัวเองเก่งๆเป็นเจ้านายตัวเองที่คุณมีความสามารถที่จะต้องออกมาสู่ โลกออนไลน์คุณปฏิเสธไม่ได้นอกจากการที่คุณจะต้องเป็นเจ้านายตัวเองแล้วสิ่งที่คุณจะต้องเป็นนะคะคือการที่คุณจะต้องมีความรู้ความสามารถในการที่จะก้าวเข้าสู่ยุค 5G แล้วค่ะ สิ้นปีนี้ 5G เรียบร้อย 1,000,000% ถ้าคุณไม่รีบตอนนี้คุณจบ 5G ตอนนี้คุณต้องทำอะไรบ้างเตรียมตัว present ตัวเองค่ะหนูขาบนโลก 5G ไม่เด่นก็ดับค่ะบนโลก 5G ไม่เด่นก็ดับถ้าไม่ขยับตอนนี้ไปรอสิ้นปีจบจบ ต้องออกมาทุกคนต้องออกมายิ่งตกงานยิ่งต้องออกมาค่ะ ถ้าคุณไม่ทำ ก็ไม่บังคับ แต่คุณก็ต้องทำอยู่ดีเหมือนที่คุณนั่งดูไลฟ์สดอยู่นี่เมื่อ3ปีก่อนคุณดูไหมคะคุณก็ไม่ดู เมื่อก่อนคุณซื้อของบนอินเทอร์เน็ตไหมคะ3ปีก่อนคุณก็ไม่ซื้อแต่ปัจจุบันซื้อไหมคะ ซื้อ คุณตกขอบโลกอะ แล้วคุณรอให้โลกมันเปลี่ยนแล้วคุณค่อยเปลี่ยนตามโลกคนกลุ่มนี้ไม่รวยคน3กลุ่มนะคะที่จะรวยไปในทุกๆยุคที่เขาเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วตอนนี้นะคะยุคที่คนเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว คนกลุ่มแรกที่จะรวยแน่นอนเลยคือรู้ว่าโลกจะเปลี่ยนเราจะเปลี่ยนไปพร้อมกับโลกนี่คือกลุ่มที่1กลุ่มที่2รู้ว่าโลกจะเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวกูค่อยเปลี่ยนใครที่ได้ฟังคลิปนี้แล้วยังไม่เริ่มเปลี่ยนกูไม่สร้างตัวตนแล้วแต่มึงนะเนี่ยกลุ่มนี้ยังไม่เปลี่ยนเดี๋ยวรอก่อนมึงเดี๋ยวรอปีหน้าก่อนถ้าปังจริงกูค่อยเริ่มอ่ะกลุ่มนี้เกือบจะรอดเกือบจะรวยแต่ไม่รุ่งโอเคนะกลุ่มที่3ตายแน่นอนนะล่วงอนาถดาษดาคือกลุ่มคนที่ไม่จริงหรอกมึง อะไรจะ 5G มึงก็นั่งใช้ 4G อยู่นี่ไงไม่จริงหรอกยังไม่ต้องเตรียมตัวหรอกมึงก็ทำงานไปงานเรามันมั่นคงมึงเตรียมตายได้เลยดับอนาถ ตายแน่นอนล่วงแน่นอน ล่วงแน่นอนถ้าไม่ก้าวขาเข้าสู่ 5G ตายแน่นอนกลุ่มนี้ดับอย่างแรงนี่ดับอย่างแรงนี่ซื้อหนังสือเยอะๆเลยหนังสืออะไรแม่หนังสือพิมพ์คุมตัวเองดับอย่างแรงนี่ยุค 5G แล้วนี่ถ้าไม่สร้างตัวตนมึงตายแน่จะเก่งอะไรอ่ะเก่งอะไรมึงเก่งอะไรบ้างเก่งไอทีเก่งข้อมูลเก่งทำรูปมึงเก่งร้องเพลงมึงออกหน้ากล้องให้หมดมึงเป็นอะไรมึงออกมามึงออกมานี่คือยุค 5G นี่ต้องมีอารมณ์สุนทรีด้วย คุณสังเกตไหมตอนนี้ร้านค้าออนไลน์แล้วกูไปใต้ทำไมเนี่ย ร้านค้าออนไลน์นี่ ทั่วประเทศเลย ทุกแบรนด์เลยมึงเห็นไหมแบรนด์เนมอะไรต่างๆเห็นไหมเข้าสู่ออนไลน์หมดแล้วเขาเตรียมตัวกันหมดแล้วพวกมึงจะตกขอบโลก เขาไปกันถึงนู่นแล้ว อ้าวมึงดูซื้อเสื้อในซื้อเสื้อในยังมีแอปเลยแล้วมึงทำอะไรอยู่ ไปธนาคารมีแอปไหมมึงไปสมัคร member อะไรมีแอปไหมมีแอปทุกอย่างเลยนี่ มึงทำอะไรอยู่ <laughs> กรอกบัตรสมัครอยู่โอ้โหลดชีชิกลดไม่ทันเลยอีจวง ยุคนี้โลกเปลี่ยนไปอย่างแรงเลือกเอาซะมึงเป็นคนสามกลุ่มจะเป็นกลุ่มไหนกลุ่มแรกเปลี่ยนเลยกูรู้แล้วมาชัวร์แล้วมาชัวร์แล้วมึง อยู่ไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้ออกมาเลย ออกไปไหนออกมาหน้ากล้องยังไงมึงต้องออกจากงาน 1,000,000% นะแต่ว่ามึงอาจจะออกแล้วมึงอาจจะไม่ทันนี้คนอื่นเขารวยหมดแล้วมึงมาเริ่มตอนหน้าจีมึงเกือบจะรอดแล้วถ้ามึงสามารถแหวกคนอื่นกระแสคนอื่นเขาออกมากันทุกคนนะทีนี้วะเดี๋ยวนะตอนสิ้นปีนะกูเชื่อเลยคนไทยตกงานกัน 2-3 ล้านคนทีนี้เขาออกมาไร้กัน 2-3 ล้านคนมึงตายแน่เลยไอ้จวงมึงรีบตอนนี้มึงต้องทำตอนนี้เลยไอ้โลกรู้จักมึงก่อนตอนนี้ รู้เทรนของโลกแล้วเสนอหน้าออกหน้ากล้องแล้วสิ่งที่จะต้องรู้นะสิ่งที่สามเนี่ยลิ้นกูไม่กลับมาแล้วตอนนี้ อาชีพใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นบนโลกออนไลน์จะเยอะมากเยอะที่สุดเยอะที่สุดคืนเดียวก็เฟี้ยวเลยนะสิ่งที่จะต้องรู้คือต่อไปนี้ธุรกิจทุกอย่างจะอยู่บนมือถือ มึงได้ยินไม่ผิดนะต่อไปนี้ทั้งโลกธุรกิจทุกอย่างจะอยู่บนมือถือ ทำไมถึงออกหน้ากล้องเข้าใจหรือยังเพราะว่าต่อไปนี้เขาจะไม่คุยกับมึงแล้วทุกคนก็จะก้มหน้าก้มตากันผัวนั่งข้างๆก็ไลน์หาเมียลูกอยู่ไหนลูกก็ไลน์หาพ่อแม่ไม่คุยกันแล้วเป็นยุคของโทรศัพท์อย่างถาวรธุรกิจธุรกรรมความสุขความสนุกความเบิกบานเอาง่ายว่าสันทนาการทุกอย่างแม่งอยู่บนโลกออนไลน์อยู่ในมือถือหมดแล้ว ทันไหม ทุกอย่างเลย family มึงก็อยู่ในมือถือลูกมึงจะไม่มีความสุขที่ไปเที่ยวกับมึงแต่ลูกมึงจะ happy ที่ ถ่ายวิดีโอไว้หรือว่ามีรูปสวยๆให้กับเขาทุกอย่างบนโลกนี้ต่อไปจะอยู่บนมือถือค่ะ ชัดเจนไหมสามรู้นี้มึงรู้มึงรุ่งในยุคนี้แน่นอน 5G แต่ถ้ามึงไม่ปรับตัวแล้วแต่มึงตกขอบโลกต่อไปรอก็ได้รอสัก 2025 ค่อยมาทำตายแน่มึงตายอย่างเขียดเลย คนที่เริ่มก่อนรวยกว่าค่ะต่อไปขายของออนไลน์ขายกันจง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 อย่างเดียวขายไม่ได้แล้วต้องมีระบบแล้วอันนี้บอกไว้ก่อนนะนี่เทรนมาเรียบร้อยแล้วเพิ่งสอนลูกๆวันนี้หน้า Facebook มาเลยแล้วข่าวข้อมูลจริงด้วยนะไป search ดูในอเมริกาอะไรเต็มไปหมดแล้วตอนนี้ ต่อไปนี้ ทุกอย่างทุกสิ่ง everything ทิงเกอร์เบลมึงไม่อยากคุยกับคนข้างๆเพราะอีนี่ไม่สร้างความบันเทิงให้กูเท่ามือถือแล้วต่อไปเป็นอย่างนั้นแล้ว สามรู้นี้ชัดเจนไหมคะพิมพ์ กลับมา <laughs> ลิ้นครูสิตาอ่ะ ชัดเจนไหมคะนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำไมครูสิตาถึงประสบความสำเร็จเร็วค่ะครูมาในช่วงยุค 4G กำลังจะ 5G ค่ะครูจึงเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างรวดเร็วค่ะครูลุกขึ้นมาสร้างตัวตนทั้งที่ครูไม่รู้เทรนด์ของโลกด้วยรู้ว่าเทรนด์ของโลกมันมาเกี่ยวกับเนี่ยอีคอมเมิร์ซเรารู้ว่าอีคอมเมิร์ซมันมาค้าขายบนโลกออนไลน์ทำอะไรก็ได้บนโลกออนไลน์เรารู้แต่เราจับทางไม่ถูกค่ะและสิ่งที่แพงมากๆเลยดอกจันหนักๆค่ะวันนี้การที่คุณจะออกมาสร้างตัวตนการที่คุณจะก้าวขาเข้ามาเป็นเจ้านายตัวเองการที่คุณจะต้องรู้ว่าทุกอย่างมันอยู่บนมือถือแล้วหากคุณปราศจากวิธีคิดด้านดีหากคุณปราศจากอารมณ์ด้านดีหากคุณปราศจากพี่เลี้ยงดีๆจอบอค่ะอีจวงจบ <laughs> ทำไปเลย8 ล้านรายการทำยังไงก็ <laughs> ล่วงเพราะว่าไม่เปลี่ยนสันดานและอารมณ์ทำยังไงก็สับสนทำยังไงก็ไม่รุ่งทำไมหนูถึงไม่รุ่งทำไมหนูถึงร่วงตลอดเพราะอารมณ์ไม่คิดจะบวกคิดจะลบตลอดเว ทันเนาะ ดังนั้นนะคะวันนี้ใครรู้ก่อนก็รวยกว่าใครรู้ช้า ก็แล้วแต่เองชัดเจนเนาะดังนั้นสิ่งที่ครูสอนค่ะมันเป็นการ confirm นะเทรนด์ของโลกไปอ่านหนังสือดูไปดูเทรนด์ของโลกไป search ดูค่ะห้างที่ต่างประเทศถูกปิดจริงหรือเปล่าไปดูค่ะว่าตอนนี้นะคะบนโลกนี้คุณจะไปต่างประเทศอะไรก็ตามใช้แอปพลิเคชันไหมใช้การสมัครผ่านอีเมลอะไรของคุณหรือเปล่าเพื่อส่งข้อมูลข่าวสารให้กับคุณได้ทันท่วงทีจริงหรือไม่มีโปรโมชั่นอะไรส่งเข้ามาทางอีเมลคุณจริงหรือเปล่า ถามตัวเองค่ะถ้าวันนี้คุณไม่เริ่ม จบอย่างถาวรตลอดกาลนานเทินไม่ว่าวันนี้คุณจะทำธุรกิจอะไรคุณจะขายกระเป๋าคุณจะขายรองเท้าคุณจะขายเครื่องเขียนคุณจะทำอะไรบนโลกนี้คุณต้องลุกขึ้นมาค่ะ ผ่านอารมณ์ความรู้สึกด้านดี train ตัวเองด้านดี train ไปกับครูสิตาค่ะฟรีค่ะโปรแกรมนี้ 500,000 บาทก็ไม่อยู่ค่ะกับ90วันโขกจิตปรับใจสร้างผลลัพธ์ใหม่กับครูสิตา นักเรียนต่อไปจะไม่ได้ไปเรียนที่โรงเรียนแล้วบอกเลยว่ายุคโรงเรียนจะถูกจบไปมหาวิทยาลัยมีผลกระทบแน่นอนค่ะเพราะต่อไปนี้เด็กจะเรียนและสอบอยู่บ้านก็สามารถเรียนและสอบได้แล้วนะในยุค 5G คอยดูการปฏิวัติครั้งใหม่ค่ะกับ 5G ที่จะเกิดขึ้นค่ะเด็กกลายเป็นว่าไปเรียนไม่ได้ผลลัพธ์เท่ากับเรียนอยู่บนอินเทอร์เน็ตค่ะที่เขาชอบการสอนรูปแบบใหม่จะถูกดึงดูดเข้าไปให้เด็กเข้าไปเรียนและมีความรู้มากขึ้นค่ะเด็กจะเก่งรวดเร็วมากค่ะและในยุคที่เงินอยู่กลางอากาศเป็นเงินเป็นทองไปหมดค่ะในยุคนี้นะคะทุกคนจะมีชีวิตที่ Freedom Life Passive Life ของจริง ของจริงเพราะทุกคนตกงานหมดไงทุกคนก็เลยต้องทำอะไรเพื่อให้ตัวเองรอแต่มันไม่ใช่แค่รอถ้าคนรู้ก่อนมันจะรุ่งค่ะและคนที่รุ่งคือคนที่เลือกค่ะและคนที่เลือกคือคนที่เรียนค่ะแล้วคนที่เรียนคือคนที่รวยค่ะดังนั้นนะคะบุญเสมอถึงเจอกันค่ะสุดยอดแคมป์นะคะสั่งความมั่งคั่งนะโอ้ ปลุกพลังสั่งความมั่งคั่งจำชื่อคอร์สไม่ได้เลย Action to Power 2 กับครูสิตาไม่ไปไม่รวยช่วยไม่ได้จริงๆนะคะ add ไปที่ line @coach_sita จากราคา 500,000 บาทนะคะ150,000 500,000แล้วแต่ครูเพราะเนื้อหาครูเตรียมไปเป็นล้าน โปรโมชั่นอยู่ 15,900 บาทรีบทักไปที่ line @coach_sita ไปแคมป์ค่ะครูช่วยเราได้นะคะครูจะดีท็อกให้เรากลายเป็นคนใหม่ง่ายๆสบายๆแต่เราต้องเปิดใจที่จะมาเรียนกับครูค่ะสุดยอดแคมป์ที่คุณพลาดไม่ได้และครูจะหยุดยาวคุณไปต่างประเทศนะคะดังนั้นเนี่ยแคมป์อาจจะแคมป์นี้แล้วก็หยุดอีก3 4 5 6 7 8 เดือนแล้วแต่ครูสิตานะคะเอาที่ครูสิตาเบิกบานรีบ add ไปที่ line @coach_sita นะคะกับสุดยอดคอร์ส Action to Power 2 ถ้าคุณต้องการมีครูเป็นพี่เลี้ยงไปซะผู้หญิงที่ติดลบ10 ล้านเหลือเงินติดตัว20 บาท7 เดือนนำพาธุรกิจสู่100 ล้านไม่ไปพูดสั้นๆเลยพลาดแล้วแต่มึงนะคะชีวิตเป็นของมึงไม่ใช่ชีวิตเป็นของครูถ้าคิดว่า 15,000 แพงเอาเงินไปจ่ายเรียนปริญญาเอกค่ะและถ้าคิดว่ายังจะมีงานทำอยู่เอาที่เบิกบานค่ะสำหรับใครเรียนฟรีไม่ได้ผลไหวเลยค่ะไม่ต้องลงคอร์สแคมป์สัมมนาใครมาใหม่ไปดูค่ะมหากาพย์21 วันนะคะแล้วก็ดูโปรแกรมจิตกับครูสิตาด้วยมหากาพย์21 วันดูวันละ1คลิปนะคะ90 วันโขกจิตดูวันละ1คลิปคือดูคู่กันเท่ากับวันละ2คลิป21 วัน90 วัน day 1อย่างเงี้ยเอามหากาพย์21 วันวันที่1 90 วันวันที่1ดูคู่กันแบบนี้ชีวิตเปลี่ยนพลิกเลยค่ะพลิกเลยค่ะลูกศิษย์ครูพลิกชีวิตเยอะมากกับโปรแกรม90 วันสุดยอดคอร์สสะเทือนโลกค่ะที่สอนฟรีหน้าเพจครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้แต่ครูไม่สามารถยกบรรยากาศแคมป์มาให้เราได้อยากได้เราต้องไปเองค่ะและสำหรับใครที่ไม่ได้ไปแคมป์พูดตรงๆค่ะว่าคุณจะเสียเวลาไปอีกชาติหนึ่งเลยค่ะเพราะคุณจะต้องรอคุณสิตามาจัดอีก6 เดือนซึ่งคุณพอคุณอยู่ที่บ้านคุณก็ห่อเหี่ยวง่ายอ่ะมันต้องเจอคนแบบครูค่ะม้าพยศอย่างคุณมันต้องเจอคนแบบครูดังนั้นแคมป์ไม่มาพลาดจริงๆนะคะราคาขึ้นตลอดพรุ่งนี้จะขึ้น 30,000 บาทรีบทักไปที่ LINE @coach_sita เราไม่ได้ต้องการคนเยอะค่ะตอนนี้100 กว่าคนค่ะเราต้องการคนที่ต้องการพลิกชีวิตค่ะเพราะเราจะพลิกฟ้าแล้วเราจะคว้าดาวด้วยกันนะคะส่วนใครที่เรียนฟรีแล้วได้ผลหนูจะไปแคมป์ค่ะครูขาแต่หนูอยากรู้ว่าแบรนด์ครูทำการตลาดอย่างไรทำไม7 เดือน100 ล้านแบรนด์ครูไม่ได้ยิง ad โฆษณาเลยทำไมมันเจ๋งจังเลยคุณไปเรียนการตลาดเหนือมนุษย์ค่ะนะที่จังหวัดอุดรธานีสามารถติดต่อที่อภิญญาพันธศา APINYA นะคะพันธศา PHAN จะขึ้นเลยอภิญญาพันธศานะคะปินเซตเอยาหรือทักไปที่ line @coach_sita กับสุดยอดคอร์สการตลาดเหนือมนุษย์นะคะที่สุดของโลกครูสิตาจะสอนว่าเราจะสามารถมีเงินนะคะเป็น10 ล้านเป็น100 ล้านได้อย่างไรนะคะและครูใช้การตลาดแบบไหนทำไมแบรนด์ครูถึงรุ่งเรืองเฟื่องฟูแบรนด์ครูเปลี่ยนสันดานกันทั้งแบรนด์ค่ะและที่สำคัญค่ะรวยรอดนะคะมีบ้านให้ตัวแทนอยู่35 ล้านนะคุณคิดเอาเองค่ะว่าแบรนด์เราของจริงหรือไม่ถามตัวคุณดูค่ะวันที่9เดือน9 2019ค่ะที่อุดรธานีถ้าวันที่20นี้คนไม่ถึง500คนคุณติดตามไม่ไปคืนตั๋วทุกกรณีถือว่าช่วยลากย่าแล้วนะคะบัตรราคา 1,590 บาทและคุณโปรโมชั่นให้น้ำหอมพลังงานหินฟรี1ขวดด้วยรีบทักไปที่ line @coach_sita สำหรับแคมป์และนาคอร์สที่อุดรนะคะบุญเสมอถึงเจอกันไม่รักไม่ชอบไม่ต้องมาเจอกันค่ะอยากมาลองของมาดูได้ค่ะแต่คุณจะได้ผลลัพธ์หรือไม่ครูตอบเลยว่าคนลองของไม่ได้ผลลัพธ์อยู่แล้วค่ะคนที่มาด้วยความศรัทธาคนที่มาเพราะว่าเรียนฟรีแล้วได้ผลคุณเท่านั้นจึงจะได้ผลลัพธ์ค่ะแล้วเจอกันใหม่กับคอร์สหน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ24พรุ่งนี้แล้วค่ะ อย่าลืมนั่งสมาธิขอบคุณทุกสรรพสิ่ง love you ย้อนดูได้ตูดเก็บคีย์โอ้โห เบิกบาน